ให้โชคไปดูแม่สีเงินกับแม่สีทองไม่ใช่สิแม่สีเผือก
เฮ้ย
มันเป็นสีเผือกคุณผู้ชมที่บอกเนี่ยก็คือปลาหมอคุณผู้ชมคะดูเลย
เฮ้ยปลาหมอ
มากันสองตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมาเป็นคู่อุ๊หันหน้าหากันอย่างนี้ตัวหนึ่งสีเผือกๆตัวหนึ่งสีทองทอง
อุ๊ย
เออ
คนที่เขาเป็นเจ้าของบอกโอ้โหมาแบบนี้ก็คิดหนักสิคะ
อุ้ยนี่
เขาก็เลยเอามาเลี้ยงเอาไว้ใส่เอาไว้ในโหลพลาสติกตั้งบนตู้ที่อยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบห้าหมู่สองตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
เฮ้ยเราไม่ค่อยได้เห็นปลาหมอสีแปลกๆแบบนี้นะ
ก็นั่นสิคุณ
ใช่ ตอนแรกคิดว่าปลาเงินปลาทองเลยนะ
เออส่วนใหญ่เรา
เออ
เมื่อกี้
จะเจอแต่พวกปลาลงปลาไหล
อ๋อเนี่ยเป็นปลาหมอมาเลยรอบนี้นะคะไปถามเจ้าของคนที่เขาเลี้ยงไว้หน่อยคือคุณไพรจิตวิภาคอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่าเออเนี่ยนะปลาหมอสองตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาภก็ขอกราบไหว้บูชากันตามความเชื่อหน่อยละกัน
ครับ อืม ครับ
นักข่าวเราก็ถามแล้วไปได้ปลาหมอนี่มาจากไหน
เออ
พี่ไพจิตรบอกก็ออกไปจับปลาหาหอยในหนองน้ำที่มันกำลังแห้งอ่ะแหละ
เออเออ
ก็จะเอามาหากินปกติเหลือก็จะกะว่าเอาไปขายเสริมรายได้
เออ
แต่ปรากฏว่าไปจับได้หมอปลาหมอสีเผือกแล้วก็ปลาหมอสีทองสองตัวเนี้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลย
อืม อืม
ก็เลยนำมาบูชา
ได้มาสองหมอ
จ้า
หมอเผือกกับหมอทอง
ค่ะ
ใช
แล้วเป็นหมอปลา
่
เอ๊ย ปลาหมอ
ไม่เกี่ยวหมอปลาไม่มา
ไม่ต้องมาหมอปลาไม่ต้องมา
พูดผิดปลาหมอ
เออ
เออพอยังไงต่อเอามาเลี้ยงไว้จุดธูปบูชาแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าแม่สีเผือกและแม่สีทอง
ว่า แม่สีเผือกกับแม่สีทอง
อ่าแล้วก็นะขอภาวนาตั้งจิตอธิษฐานว่ากันไปนะคะ
อืม
และยังไงและนอกจากนั้นนะคะชาวบ้านที่เขามาบอกว่าไม่ต้องคิดมากเลยคุณยายเนี่ยไง
อุ้ย
ดูที่บ้านเลขที่ดีกว่า
โอ้โฮ
โอ
ดูที่บ้านเลขที่เลย
้
มาแน่นเลย
มันอาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้
เวลาอ่านนี่หัวเราะเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
สอง
มี
สอง
มี ห้า ตัวเดียว หัวเราะอะไรยาว
เออ
ก็เรียกให้มันตลกไว้ก่อน
โถเอ้ยคุณมันจะสับสนกันนะสิ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองตัวนี้จะให้โชคไหมก็ต้องรอลุ้นกันวันนี้นะคะ
ครับ